อี ที Tarot สวัสดีค่ะ สำหรับ Random วันนี้นะคะ จะเปิดดวงโดยรวมนะคะ วันนี้จะใช้ชื่อเรื่องอาทิตย์นี้คุณดวงดีหรือยังนะคะ วันนี้แม่หมอจะเปิดไพ่สามใบนะคะ ใบแรกก็จะเป็นสุขภาพ สุขภาพนะคะ สุขภาพ ส่วนใบที่สองก็จะเป็นการงาน ไพ่การงานเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่าใบที่สองไพ่การงาน ส่วนใบที่สามก็จะเป็นการเงินนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยค่ะ ส่วนใบแรกไพ่สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็สุขภาพมันก็จะเป็นนางสีดาเศร้าก็คือ สุขภาพก็ให้ระวังเป็นพิเศษนิดนึงในสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ส่วนการงานก็ไม่ติดไม่ขัดอะไรนะคะ ส่วนไพ่ใบที่สามการเงินก็คือช่วงนี้ไม่ติดอะไรเลย เพียงแต่ว่าติดแค่ปัญหาสุขภาพอาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะฝนตกเยอะหน่อยก็เดินทางระมัดระวังกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้